มาบอกดวงชาววันอังคารค่ะ 26 ถึง 30 กันยายน 2566 หรือว่า 2023 5 วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาววันอังคาร พยากรณ์ดวงชะตาแบบภาพรวม อาจจะตรงสำหรับบางคนนะคะ 26 กันยายน ชาววันอังคารคุณได้ไพ่ ราชาดาบค่ะ ผู้ผ่านประสบการณ์ชีวิต แล้วก็แก้ไขปัญหามาได้ทุกอย่างค่ะ มาถึงวันนี้เรียกว่า คุณได้ตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญ คุณเป็นคนที่จริงจัง ทำอะไรทำจริง พูดแล้วทำ แล้วก็รักษาคำพูดเป็นอย่างดีค่ะ วันนี้ สิ่งที่คุณตั้งใจทำได้มาถึง จุดที่เรียกว่าความสำเร็จแล้วนะคะ ผ่านปัญหาและอุปสรรคค่ะ วันนี้สำเร็จแน่นอน 27 กันยายน ชาววันอังคารคุณได้ไพ่ราชินีไม้เท้า อันนี้ก็ งานไหน คุณก็ไม่หวั่น เป็นคนที่ เก่งเรื่องการงาน คุณมีประสบการณ์ทำงานเก่ง ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านทุกสภาวะ ความเปลี่ยนแปลงของโลกของเศรษฐกิจ คุณยืนหยัดอยู่ได้จนถึงวันนี้ ในตำแหน่งงาน ในกิจการที่ทำ เรียกว่าคุณ เป็นคนเก่งค่ะ เรื่องการงาน บอกตัวตนของคุณชัดเจนมากค่ะ และวันนี้งานคุณก็ถึงความมั่นคง ใครรู้ใครเห็นก็ยอมรับ ยอมรับในฝีมือ ยอมรับในสิ่งที่คุณทำอย่างนี้นะคะ เป็นการพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็ทำได้จริงค่ะ เกี่ยวกับงาน 28 กันยายนนะคะ ชาววันอังคาร ไพ่ของผู้ใฝ่เรียนรู้ ถ้าคุณชอบอะไร คุณจะเรียนรู้แบบค่อยเป็นค่อยไปตามลำพัง คุณเป็นคนฉลาด มีสติปัญญา มีไหวพริบที่ดี และยังเป็นคนที่มีสติ มีสมาธิ ด้าน เรียกว่า มีพลัง มีพลังของตัวเองที่สามารถเรียนรู้อะไรได้ มีการพัฒนาตัวของตัวคุณเอง ศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติไปด้วยตัวเอง มีครูบาอาจารย์เป็นแบบอย่าง แล้วคุณก็ เอามาเรียนรู้ด้วยตัวคุณ เพื่อจะสร้างประโยชน์ ให้แก่ผู้คน ให้แก่คนที่คุณรัก เป็นการเรียนรู้ฝึกฝน ทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างนี้นะคะวันนี้ สำหรับชาววันอังคารค่ะ 29 กันยายน คุณได้ไพ่ราชินีถ้วย ตำแหน่งงานด้านบริการ หรือว่าเรียกว่าหน้าที่ของความเป็นพ่อแม่ คุณก็ทำได้ดี หน้าที่ของภรรยา หรือสามี คุณก็ทำได้ดี หน้าที่ตำแหน่งงานคุณก็ทำได้ดี วันนี้ไม่ว่าคุณจะสวมหมวกใบไหน หน้าที่อะไร คุณเป็นคนที่เยี่ยมยอดค่ะ ชาววันอังคาร คุณเก่งนะคะ เก่งมากๆเลย มาถึงวันที่ 30 กันยายนค่ะ ชาววันอังคาร คุณได้ไพ่10 ดาบค่ะ การจบสิ้นแห่งปัญหา จะมีความหมายบอกในสองลักษณะ จบปัญหาเรื่องราว ความทุกข์ใจไม่สบายใจ ความเครียด ความอึดอัด มันได้แก้ไขด้วยตัวมันหรือว่าตัวคุณ ตัดจบไปแล้ว ด้านสุขภาพ ได้รับการผ่าตัดรักษาเยียวยาก็หายขาดไปแล้ว อีกความหมายหนึ่ง มันจบจากปัญหา เพราะว่าคุณเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจปัญหาว่าทุกๆวัน เราต้องเจอปัญหา ไม่ปัญหาเล็กก็ปัญหาใหญ่ คุณก็จะตั้งใจยอมรับ ไม่เครียดไม่ทุกข์ แต่ถ้าคุณคิดว่า แก้ปัญหาแล้วมันหมดไปแล้วจะไม่มีอีก อย่างนี้คุณเข้าใจผิด และคุณก็อาจเป็นทุกข์ การจบปัญหาบางอย่างเพราะเราเข้าใจ ว่ามันจะต้องมีต่อไป มาเถอะ คุณสามารถแก้ไขและผ่านปัญหาได้ทุกอย่าง คุณรู้วิธีที่จะแก้ปัญหา อย่างนี้นะคะ เหมือนหลวงปู่เคยบอกว่า เราจะโกรธมีคนมาด่าเรา มายืนด่าหน้าบ้าน วันไหนตื่นมาหรือมาเจอก็จะโดนด่า แต่พอเรารู้ว่าเขาเป็นคนบ้า เราก็จะไม่โกรธ บางทีเราเข้าใจปัญหา ปัญหานั้นก็หมดไปประมาณนี้นะคะ แม่หมอเปรียบเทียบให้ฟัง นี่คือพลังงานโดยรวมนำมาบอก เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตของทุกคนในทุกวันนะคะ แม่หมอขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ให้แม่หมอ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติชมมาค่ะ ขอบคุณช่อง YouTube ด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ